จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย ที่มีชื่อเสียงทางวิชาการ เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ซึ่งเกิดจากการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง ทั้งทางด้านงานวิจัย วิชาการ การเรียนการสอน ส่งเสริมให้คณาจารย์ นักวิจัย และบุคลากรสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆ ที่ตอบโจทย์สังคม ตลอดจนพัฒนานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้เป็นผู้นำแห่งอนาคต ผลจากการมุ่งมั่นทุ่มเททำงานของคณาจารย์ นักวิจัย นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เผยแพร่สู่สังคมอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัย ทำให้ในแต่ละปี มีบุคลากรแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติจำนวนมาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดพิธียกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีพุทธศักราช 2563 เพื่อประกาศเกียรติคุณคณาจารย์ นิสิต และบุคลากรที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจแก่มหาวิทยาลัย ประกอบด้วยรางวัลต่างๆ ดังนี้ ประกาศเกียรติคุณศาสตราจารย์ เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และยกย่องคณาจารย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นแบบอย่างและกระตุ้นให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการ และการเลื่อนตำแหน่งทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช 2563 มีผู้ได้รับการประเมินให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ 11 จำนวน 6 ท่าน และผู้ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ 10 จำนวน 8 ท่าน ประกาศเกียรติคุณศาสตราภิชาญ เพื่อเป็นเกียรติและยกย่องผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมหาวิทยาลัย ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และอุทิศตนเพื่อพัฒนางานวิชาการอย่างต่อเนื่องเป็นที่ประจักษ์ ในปีพุทธศักราช 2563 มีผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราภิชาญจำนวน 6 ท่าน รางวัลระดับนานาชาติและระดับชาติ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและแสดงความขอบคุณคณาจารย์ และบุคลากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ทุ่มเทแรงกายและแรงใจ ในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัย วิชาการ ส่งผลให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับการยอมรับจากสถาบันการศึกษา องค์กรชั้นนำในระดับภูมิภาคและระดับโลก ในปีพุทธศักราช 2563 มีคณาจารย์และบุคลากรที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติจำนวน 23 รางวัล และรางวัลระดับชาติจำนวน 65 รางวัล รวมทั้งสิ้น 88 รางวัล รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และเป็นกำลังใจให้อาจารย์ที่ปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอน มุ่งมั่นและให้ความสำคัญกับการเรียนการสอน ควบคู่กับงานด้านการวิจัย การบริการทางวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านการเรียนการสอนจำนวน 17 ท่าน เป็นรางวัลระดับดีเด่น 4 ท่าน รางวัลระดับดีมาก 5 ท่าน รางวัลเพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศในการปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอนสำหรับอาจารย์รุ่นใหม่จำนวน 8 ท่าน รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านกิจการนิสิตเพื่อประกาศเกียรติคุณอาจารย์ที่ปฏิบัติงานด้านกิจการนิสิตซึ่งมีผลงานเด่นชัดเกี่ยวกับการพัฒนานิสิตอุทิศตนให้กับงาน และมีจิตสำนึกในการเสียสละให้กับส่วนรวมเป็นที่ประจักษ์ในปีพุทธศักราช 2563 มีผู้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านกิจการนิสิตจำนวน 9 ท่าน รางวัลการวิจัยและผลงานวิจัย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้อาจารย์ นักวิจัย และนิสิตผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและสังคมในวงกว้าง ประกอบด้วย รางวัลนักวิจัยดีเด่นจำนวน 3 ท่าน รางวัลศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มีผลงานดีเด่นจำนวน 3 รางวัล รางวัลหน่วยปฏิบัติการวิจัยที่มีผลงานดีเด่นจำนวน 3 รางวัล รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นสำหรับอาจารย์และนักวิจัยจำนวน 2 ท่าน รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นสำหรับนิสิตดุษฎีบัณฑิตจำนวน 8 ท่าน และรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นสำหรับนิสิตมหาบัณฑิตจำนวน 8 ท่าน รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรสายปฏิบัติการ คนดีศรีจุฬา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรสายปฏิบัติการ ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทำคุณประโยชน์ให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประกอบด้วยรางวัลคนดีศรีจุฬา ประเภทบุคคล จำนวน 20 ท่าน และประเภทกลุ่มบุคลากรยอดเยี่ยม จำนวน 4 รางวัล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอแสดงความยินดีกับคณาจารย์ นิสิต และบุคลากรทุกท่าน ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ ทุกท่านคือความภาคภูมิใจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นกำลังสำคัญของมหาวิทยาลัย ในการพัฒนาสังคมไทยและประเทศชาติ ตอบสนองวิสัยทัศน์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติในระดับโลก ที่สร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อสร้างเสริมสังคมไทย สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน